ศพอยู่สภาพนี้เหรอหลวงพ่อ
ไม่หรอกอาตมาดึงศพขึ้นมาเอง
ศพถูกควักในตา ฆาตกรบางพวกทำแบบนี้ ในฐานะตำรวจเก่า หลวงพ่อมีความเห็นว่าไงแค่เด็กจรจัดถูกฆ่าตายเนี่ย มันไม่มีใครสนใจหรอกหลวงพ่อ
แต่โยมจะไม่ทำอะไรเลยไม่ได้นะ
หลวงพ่อก็ลองสืบเองแล้วกัน
อาตมาเป็นพระนะ อาตมาพบนามบัตรเนี่ยอยู่ในกางเกงของเด็กที่ถูกฆ่าตาย
เขาอยากจะแฉเรื่องการค้ายาเสพติดในวัด เขาบอกว่าพวกมันอะทรมานเขา
มีแก๊งค้ายาเสพติดในวัดเหรอครับ
บางทีอาจจะเป็นพระก็ได้
ทำไมหลวงพ่อคิดว่าผมฆ่ามันเหรอ ผมไม่มีเหตุผลที่จะฆ่ามันหรอก
ท่านเจ้าอาวาสยังปิดบังอะไรบางอย่างจากท่านหรือเปล่า ท่านอย่าเพิ่งทิ้งประเด็นนี้ไป
เด็กของเราเนี่ยกำลังเข้าไปพัวพันกับยาเสพติดนะ
ท่านช่วยเก็บเป็นความลับได้ไหม
ผมไม่จำเป็นต้องบอกอะไรกับท่านนะ
ผมต้องการที่จะบอกว่าผมเป็นใคร
แล้วโยมเป็นใคร
ฉันเป็นเจ้าอาวาส พระลูกวัด ต้องทำตามคำสั่งของเจ้าอาวาส
หยุดนะอย่ามายุ่งเรื่องของผม มันไม่ใช่กิจของสงฆ์